ใครที่พลาดเงินเยียวยา 5,000 บาท คลังเปิดให้ยื่นอุทธรณ์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องบอกข่าวเล่าเรื่องด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2563 มีรายงานจากธนาคารกรุงไทยค่ะ ว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ยื่นอุทธรณ์สำหรับใครที่พลาดเงินเยียวยา 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน จากที่หลาย ๆ ท่านไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะทางระบบแจ้งว่าเป็นอาชีพเกษตรกร ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอาชีพเกษตรกร จนมีแฮชแท็กเราไม่ใช่เกษตรกร ที่มาแรงใน Twitter บางท่านก็ถูกจัดให้อยู่ในสถานะนักเรียน นักศึกษา อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ทางกระทรวงการคลังคาดว่าจะเพิ่มปุ่มขอทบทวนสิทธิ์ วันที่ 19 เมษายน 2563 วันเวลารอยืนยันที่แน่นอนอีกครั้งค่ะ ซึ่งสามารถขอยื่นอุทธรณ์ทางช่องทาง www เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้น เป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดแล้วค่ะ ทางกระทรวงการคลังแจ้งว่าไม่ต้องเดินทางไปยื่นอุทธรณ์ที่กระทรวงการคลังหรือว่าที่ธนาคารค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด และขอขอบคุณรูปภาพจาก www เราไม่ทิ้งกัน .com ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับสิทธิ์ และได้รับเงินเยียวยากันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ